ไม่ได้ยินเพื่อนพูดอะไรวะหูดับอ่ะ jak หูดับไม่ได้ยิน ดับไอสัตว์กูไม่ได้ยินมาหนึ่งดูดิ หรอพูดดิเพื่อน ได้ยินไม่ได้ยิน
ครับพี่เธอ
ได้ยินปกตินะพี่
เออดีน้อง
นี่ปกติเฮียกูไม่ได้ยินเนี่ย
เอาผมได้ยิน อ่ะพี่อาเธอร์ได้ยินพี่แจ็คปะ
ดับ กูไม่ได้ยินนะเธอได้ยินปะ เธอ มึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะกูรีแล้วมึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะรีหู
เจรีหูอีกรอบพี่เจรีหูอีกรอบพี่ ลองรีหูดูพี่
โหลได้ยินปะ
หายเลยทีนี้
โหลโหลโหลเอ้ยเจได้ยินปะ
ไม่ได้หัวร้อนแล้วไม่ได้หัวร้อนแล้ว
เจ โหล ได้ยินไหมน่ะ
ทำไมพี่
โหลโหลโหล
ไม่พูด
โหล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 ได้ยินปะน้อง
พี่แจ๊
นายดิ
พี่
คครับ
นายได้ยินปะ
เจ
ได้ยินครับ
โหลโหล
ได้ยินพี่เจได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินเอ้ยทำไมกูไม่ได้ยินเสียงคนอื่นวะ
พี่แจ็คเอ้ยพี่แจ็คใช่ไหมครับ
หูมันดับไอ้เหี้ย
เจนี่ใช่พี่แจ็คหรือเปล่า
อันนั่นแหละมันหูมันดับไอ้เหี้ยเนี่ยมันไม่ยอมรีหูไอ้เหี้ย
โอเค
เอ็ก
ไหนๆมาแป๊บหนึ่งไหนขอ
เอ็กได้ยินปะ โหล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  ได้ยินไอ้เหี้ย บอกมันดิว่าไม่ได้ยินไอ้เอ็กบอกมันดิ
ดีครับบอสหนวดแจ็คกี้ 9 MN Heart แจ็คกี้
โล พี่
9 MN Heart
เจ พีพีไม่พี่
เหี้ยนี่เน็ตกากไอ้เหี้ยเอ็กมันได้ยินเหมือนกูวะ ไอ้เหี้ยนี่เน็ตกากเว้ย เน็ตไม่ดีไอ้เหี้ยเจอตัววาร์ปจัดเลยอาเธอร์ โหลโหลโหล
โลพี่
โหล เอ้ย มึงเสียงเป็นไรอะ รีคอมก่อนไหมมึงก่อนจะพูดอะ
หัวจะร้อนแล้วหัวจะร้อนแล้วหัวใกล้จะร้อนแล้ว
ไม่ได้ยินผมไม่
ไม่ได้ยินได้ยินได้ยินแต่พี่ไม่ได้ยินเสียงเอง ไม่ได้ยินเสียงเองแต่เสียงกระตุกอะ เอ้ยจุงได้ยินกูปะ หรอ
นะครับ
ได้ยินกูไหมไอ้ทุเรศ
เรา
อะไรนะ
กูผมดับเหรอ
เออแต่มันก็ไม่การันตีนี่หว่า
ไอ้เฮียนี่ก็มาถึงก็
คือไม่เอาไม่การัน
โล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 
บอกได้ไหมเดี๋ยวมาแล้วพี่
ได้ยินปะอ๋อไอ้เฮียนี่หูดับมาต่อยกูอีกเอ้า มึงเอาหูดับอยู่คนเดียวไอ้สัตว์คนอื่นเขาได้ยินหมด
ฮัลโหลพี่ฮัลโหล
โลได้ยินปะ
ฮัลโหลพี่เจได้ยินไหมพี่
โล ได้ยินได้ยินได้ยินปะ
โล
ฮัลโหลพี่เจได้ยินไหมพี่
พี่เจ
โลโลโล
โล
ฮัลโหล
พี่ได้ยินพี่
พี่เจได้ยินไหมพี่
ไม่ใช่ใครได้เสียงเลยว่า
โลโล ได้ยินปะ
กู
ฮัลโหลพี่
ไปเสร็จกูไปเลย
บางเสียงเป็นไรอ่ะ
ได้ยิน
พี่เจได้ยินไหมพี่
ได้ยินได้ยินโหล
ฮัลโหลพี่เจพี่
พี่ ได้ยินผมไหมพี่
โลโลได้ยินปะ
เจพี่เจพี่เจ
ฮัลโหลพี่เจพี่เอ้ยบางเสียงเป็นไรอ่ะเพื่อน
เจเจ
โหล เออได้ยินน้องว่าไงอาเธอร์ได้ยินกูปะ เฮียนี่มึงเป็นไรเนี่ยไอสัตว์มึงได้ยินกูไหมเนี่ย เฮียจุงได้ยินกูไหมเนี่ย ไอจุง อ๋อ โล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  เอ็กเอ็ก เอ็ก เอ็ก โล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  ได้ยินปะ
ไอพี่
พี่เจได้ยินไหมพี่
ฮัลโหล พี่ผักแล้วพี่ไม่พูดเรา
โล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 
เจ็ด เรา
โลคุยอะไรสัตว์กูได้ยินไหมเนี่ยโล
ฮัลโหลพี่เจด
อะไร ได้ยินไหม
โลโลโลว่าแต่กูไม่ได้ยินเสียงใครเลยวะเอ้ยกูได้ยินเสียง
พี่เจรีตมอพี่ต้องรีตมอถ้ามันรีหูแล้วไม่หายเนี่ยผมไม่ได้ยินพี่มาพักหนึ่งแล้ว
เอาหนึ่ง
พี่เจ
โลโลโลได้ปะ โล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 
อืมน้อง
โล
กินร้อง
จุงอะไรพี่จุงทำอะไรอะ
กิน ราดหน้าหมูกรอบ
<laughs> มันเลยตอมอ
แก้วเลยครับ
รีเกมเฉย
รีจริงเหรอรีจริงเหรอ
หลุดจัดกูเอานิ้วกูแตะไมค์เว้ยปิดเปิดรัวๆไอ้เหี้ย ได้กูป้าเหี้ยแต่กู
ไอ้บางแล้วทำไมมันเอานิ้วแตะแล้วมันไม่ได้ยินเสียงตึบแบบปิดไมค์เหรอ
ไม่มีเพื่อนก็ไมค์กูมันเป็นแบบไมค์แบบปุ่ม แบบเนี้ย
เท่าไหร่
5 เด
หลุดจัดรีเกมเฉยกระปะพี่ชายกู
ก็ไปหาหลอกเขา
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวมันจะมาสัตว์เด็กมันเหี้ยวะเหี้ย
พี่
สัตว์
ครับพี่แจ็ค
ไอ้น้อง
พี่แจ็คเรียกอะไรครับ
770ทำไมวะ
77นายส่งเงินแก๊งน่ะ
อ๋อส่งมาเลยน้อง770
ส่งเลยนายส่งเลยน้อง
เอาแก๊งเนี่ยส่งเลขแล้ว
เงินแก๊งรวมอยู่ที่พี่แจ็ค
กระเป๋ามันมีด้วยเหรอวะกูทำไมเพิ่งเคยเห็นวะเนี่ย
เงินแก๊งรวมอยู่ที่พี่แจ็คไนท์
โอเคน้อง
โอเคได้โอนแล้ว
โอเคล้านหนึ่ง บอกไอ้เป๊ปซี่เลยว่าส่งกันแล้วล้านหนึ่ง
ได้ครับ
แล้วมึงไปบอกเป๊ปซี่ว่าพรุ่งนี้มาเอาตังค์ที่กูตอนเที่ยง เงินทั้งหมดจะถูกส่งมอบให้กับเป๊ปซี่ถึงมือตอนเที่ยงพรุ่งนี้
ได้ครับ
ทักบอกมาเลยน้อง รอกูนี่นะเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง